ส่วนมีประโยชน์ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันกับผมมื้อนี้ ได้ เมนู ก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น สั่งแก๊ปมานี่ แซ่บๆนำกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพิเศษ65บาทครับผม65บาท หันธรรมดาเนี่ยเมียจ๋ากินธรรมดาอยู่60บาท เนี่ยพี่น้องชีวิตได้งานเนาะกินง่ายๆครับผมเลิกงานมากอะนี่แหละมีก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ รับรองว่าเด็ดด้านนี้เด็ดขนาด ใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง 65 บาท ซิมกัน ขาดอย่างน้อบาท เนี่ยผัก ถั่วงอก กับไป โหระพาเฮา แพงย้อนผักบ่นี่พี่น้อง เนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนำกันครับผมมื้อนี้แซ่บๆกับบรรยากาศไอ้ วันมื้อนี้วันหยุดพี่น้องมื้อนี้วันหยุดแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไป เนาะบอกง่ายๆคือค่ายากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้าจังได๋ก็ก่อนจะกินครับผม เอาจักหน่อยครับ โอ้ เอาพี่น้องเอาF16ก็หลายขนาดเด้พี่น้องยุ่ง หลายขนาด ชิมก่อนชิมก่อน เด็ด ด้านนี้ กินง่ายๆ ส่วนมันมีประโยชน์ เกลี้ยงพี่น้องมื้อเนี่ยโอ้ยแซ่บ บอกตรงเลยว่าแซ่บ ร้านนี้ ผมลองสองเที่ยแล้วครับผมไอ้นี่เที่ยที่สองเนาะอาทิตย์ที่แล้วก็สั่ง เนาะอาทิตย์นี้ก็ได้ลองสั่งอีกว่ามันรสชาติมันสิ คงเดิมบ่เนาะโอ้แซ่บอีหลี ฝีมือบ่ตกกับผมร้านอิหยังวะ เนี่ยพี่น้องซื้อร้านมัน ลองสั่งมากินเบิ่งพี่น้องเนี่ย เตี๋ยวต้มตุ๋น โอ้แซ่บ ผู้ใดอยู่เขตชลบุรีเนาะแถวหน้าปลาลองสั่งกินเบิ่งโอ้บ่ผิดหวังอันนี้มันแซ่บกับโปรโมทให้ฟังโปรโมทให้พี่น้องมันแซ่บอีหลี เบอร์โทร 0840050602 แซ่บอีหลีสิบอกให้เนาะ เพิ่นบ่ได้จ้างเด้พี่น้องแต่เห็นว่ามันแซ่บเนาะเห็นว่ามันแซ่บก็เลย อยากให้แบบ พ่อแม่พี่น้องได้กินเนาะแบบคนใช้แรงงานพี่น้องคือผมเนี่ยคนใช้แรงงานเนาะเลิกงานมาอยากกินกับข้าวแซ่บๆอยากให้ลองเบิ่งเนาะมันแซ่บอีหลีพิเศษ65บาทเนี่ย พิเศษ65ถามว่ามันคุ้มบ่คุ้มเลยพี่น้องกับความแซ่บเนาะบางร้านนี่เอ้ยซื้อมา กินแทบบ่ได้ บ่แซ่บ เนาะเสียความรู้สึกอีกต่างหากเลยเทถิ่มพร้อม แต่ว่าร้านนี้ว่าบ่ผิดหวังครับผมบ่ผิดหวัง เอาลองเบิ่ง เนาะพี่น้องเอ้า จังได๋มื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะผมจังได๋ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ